และในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่ากรรมการบริหารพรรคของเราคนรุ่นใหม่เนี่ยรออยู่แล้วนะคะเรียกได้ว่าแทบจะเป็นทีมยุทธศาสตร์เลยเพราะว่าทุกนโยบาย สี่สิบ กว่านโยบายนั้นร่วมกันประชุมและคัดกรองออกมาอย่างดีแล้วนะคะวันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของนโยบายการศึกษานะคะการศึกษาของบ้านเรานั้นมีอะไรที่ต้องมาชำแหละตีแผ่กันบ้างเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณพลอย นภัส โจวณิชนะคะจะมาเล่าให้ฟังถึงปัญหาและแนวทางในการแก้ไขขอต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงเพื่อชาติหน่อยค่ะ แหมวันนี้นี่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจที่เห็นกองเชียร์ยังหนาแน่นกับเราแบบนี้นะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทาง Live ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือว่า YouTube เพื่อชาตินี้นะคะ ดิฉันพลอยพลอยนภัส โจวณิชนะคะ รองหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ได้รับมอบหมายนะคะในการดูแลนโยบายทางด้านการพัฒนา ทุนมนุษย์นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาแบ่งปันสั้นๆบางส่วนนะคะ ของนโยบายทางด้านการศึกษาค่ะ พรรคเพื่อชาตินะคะ เราบอกได้เลยเต็มปากเต็มคำค่ะ ว่าเราคือพรรคหนึ่งที่ทำนโยบายการศึกษาได้อย่างครบถ้วนมากที่สุด ไม่มีพรรคการเมืองไหนนะคะ ที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษามากเท่ากับพรรคเพื่อชาติแล้วค่ะ เราต้องมานั่งถามตัวเองค่ะว่าทำไมพรรคเพื่อชาติถึงเลือกที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ตั้งแต่หัวหน้าพรรคนะคะ จนไปถึงบุคลากรทุกท่านในพรรคล้วนเห็นตรงกันค่ะว่า ประเทศไทยของเรา มีความบิดเบี้ยว ประเทศไทยของเรามีปัญหามากมาย แล้วก็ประเทศไทยของเรา เป็นเหมือนมะเร็งร้าย ไม่แน่ใจว่าเข้าสู่ในระดับสามระดับสี่แล้วหรือยัง แต่ภาวนาอย่าให้เป็นกันนั้นเลย อย่าให้ประเทศไทยต้องเดินเข้าสู่ความหายนะไปมากกว่านี้ หนึ่งในวิธีที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนที่สุด คือการพัฒนาคนของเราให้ดีขึ้น คนของเราในที่นี้คือคนไทยทุกคนและทุกคนที่เกิดอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ควรจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น โอกาสที่พึงจะได้หนึ่งอย่างเลยคือโอกาสทางด้านการศึกษา นั่นก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากดีมีจนขนาดไหน ไม่ว่าโชคชะตาจะนำคุณไปอยู่ในส่วนไหนของประเทศ ต้องเกิดมาแบบเลือกไม่ได้ในสถานการณ์ใด รัฐควรที่จะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับโอกาสในการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการปฏิรูปและปรับปรุงยกเครื่องการศึกษาใหม่ทั้งหมดค่ะ พรรคเพื่อชาติเราจะทำนโยบายอะไรบ้าง เรามองถึงเรื่องการศึกษา เป็นสองประเด็นค่ะ คือการศึกษาที่อยู่ในระบบ และการศึกษาที่อยู่นอกระบบ ขอเริ่มต้นที่เข้าใจได้ง่ายๆสำหรับทุกท่านนะคะ คือการศึกษาในระบบ พ่อแม่พี่น้องในที่นี้ คิดว่าประเทศไทยการศึกษามันเป็นยังไงคะ มันแย่ใช่ไหมคะ หลายๆ ครั้งเราถึงจะต้องถามว่า นี่มันอะไรกันครับเนี่ย พอเห็นผล ภาษาอังกฤษของเรา พอเห็นผลการเทียบระดับการศึกษาในระดับนานาชาติของคนไทย ทำไมมันมีแต่ยิ่งถอยลง ทั้งๆที่ระบบการศึกษา กระทรวงการศึกษา ก็ได้รับนโยบาย และได้รับงบประมาณ ที่มากและซับซ้อนที่สุดหนึ่งกระทรวง แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ถูกวางแผนนั้น สิ่งที่ถูกปฏิบัติ มันทำอย่างถูกต้องจริง ทำไม เราถึงได้ยังรู้สึกว่า การศึกษามันถอยลง ถอยลง ถอยลง บุตรหลานของเราหรือแม้กระทั่งตัวเราที่เรียนมาในระบบการศึกษาปัจจุบัน จบออกมาแล้วเป็นไงคะ หางานทำกันได้ไหม มีทักษะที่พอที่จะใช้ต่อโลกใบนี้ไหม เรายังเรียนกันอยู่ในหนังสือเดิมๆ อยู่ในกรอบเดิมๆ ไม่รู้จักในการแก้ไขกันสักที สิ่งที่พรรคเพื่อชาติจะทำนะคะ คือยกเครื่องนโยบายการศึกษาใหม่ทั้งหมด ให้การศึกษาของคนไทยลูกหลานของเราได้เรียนโดยที่มีทักษะที่จำเป็นต่อการที่เขาจะทำงานในอนาคต วันนี้รัฐบาลแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุว่า เรียนจบออกมาได้เงินเดือนเท่านี้เท่านั้นเท่าโน้น แต่ปัญหาของเด็กไทย คือ เรียนออกมาไม่ตรงตามความต้องการของตลาดเลย ทำให้ไม่สามารถหางานทำได้ ถ้าวันนี้มีการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นตอ ให้เด็กได้รู้และได้เรียนทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบวกกับวิชาสามัญพื้นฐาน ทำให้ระบบการศึกษามีความ flexible หรือว่ามีความแปรผันตามความชอบและความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้มากขึ้น วันนี้เราไม่ต้องมานั่งถามนะคะว่าเงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่ เพราะถ้าจบออกมาทักษะเป็นที่ต้องการกับตลาดแรงงาน หลายๆท่านในที่นี้เป็นผู้ประกอบการ ยินดีที่จะจ่ายเงินมากกว่าเงินเดือนขั้นต่ำอยู่แล้ว แต่ ที่วันนี้ผู้ประกอบการยังรู้สึกว่า ภาระในการนโยบายที่บอกเงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่รายได้ต่อวันเท่าไหร่มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการเพราะอะไร เพราะแรงงานที่จบออกมา มันถือว่าแพงถ้าเทียบกับคุณภาพ มันถือว่าแพงถ้าเทียบกับความรู้ที่ลูกหลานเรามี เราจะรอเมื่อไหร่เหรอคะถึงจะแก้ไขปัญหานี้ สิ่งที่พรรคเพื่อชาตินะคะยังมองไปถึงว่ายังมีพี่น้องและลูกหลานของเราอีกหลายส่วนที่ไม่มีโอกาสในการเข้าเรียนเนื่องจากไม่มีทุน เราก็มีแผนในการปรับปรุงกยศนะคะ พ่อแม่พี่น้องและบุตรหลานของเราที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จำเป็นที่จะต้องมีวิชาที่ประกอบ สัมมาอาชีพของเขายกตัวอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพเกษตรกรและลูกหลานจำเป็นที่จะต้องประกอบอาชีพเกษตรกร วันนี้ ลูกหลานเราต้องมีทักษะที่จะต้องเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพ นอกจากปลูกได้ต้องปลูกได้ดีต้องปลูกได้มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังต้องขายเป็นทำการตลาดเป็นสร้างรายได้ไม่ใช่รอให้รัฐบาล โปรยเศษเงินจากนโยบายประชานิยมมาให้เราค่ะ แต่ที่พรรคเพื่อชาติให้ความสำคัญมากกว่าคือการศึกษาที่อยู่นอกโรงเรียน นั่นคืออะไร พรรคเพื่อชาติรู้ค่ะว่าระบบการศึกษาไทยกระทรวงศึกษาจะเปลี่ยนอาจจะต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่ทำได้เลยทำได้ทันที คือการศึกษาที่อยู่นอกระบบ หมายถึงอะไร วันนี้การศึกษาเริ่มต้นขึ้นที่ป หนึ่ง แต่ความจริงแล้วกว่าเด็กจะเข้าป หนึ่งเนี่ยก็ปาเข้าไป หกเจ็ด ขวบแล้วบางพื้นที่ห่างไกลอายุมากกว่านั้นถึงจะได้เข้าโรงเรียน อันนี้เป็นแนวทางที่ผิดอย่างมหันต์ ที่รัฐบาลและในและกระทรวงการศึกษา ไม่เคยบอกและคอยหลอกเราตลอดเวลา ความจริงการศึกษาที่มีคุณภาพ ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กปฐมวัย คือตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านในที่นี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กเกินไปหรือเปล่าที่จะพูดถึงโรงเรียน ขอย้ำแบบนี้ค่ะ มันมีทฤษฎีในการศึกษามามากมายและพิสูจน์มาแล้วจากหลายๆประเทศ ว่าการศึกษาที่เริ่มต้นจากเด็กปฐมวัยนั้นมีความสำคัญและเป็นแก่นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเรา ฝรั่งเขาเรียกช่วงวัยนี้ว่า golden period นั่นก็คือสมองของมนุษย์เรา จะพัฒนากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชีวิต แปลว่าอะไรคะ พ่อแม่พี่น้องลองนึกดูว่า หลายๆคนในที่นี้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า เราปลูกต้นไม้ แล้วเรารอ โดยที่เราไม่ได้พรวนดิน เราไม่ได้ขยายราก ต้นไม้ต้นนั้นมันแข็งแรงไหมคะ มันออกจะตายง่ายด้วยซ้ำถูกต้องไหม เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่ารากมันแข็งแรง รากมันขยายยึดอยู่บนแผ่นดิน ลงไปใต้ดินสร้างคุณค่าในดิน ต้นไม้แข็งแรงเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับในสมองของมนุษย์เรานะคะ ศูนย์ถึงหกปีคือช่วงที่รากไม่ว่าจะเป็น รากหลัก รากแก้ว จะขยายเติบโตมากที่สุดในสมอง แต่รัฐบาลกลับหลอกเราให้เด็กค่อยเรียนตอนป หนึ่ง รากมันไม่งอกแล้วนะคะ รากมันไม่โตไปจากตรงนั้นเท่าไหร่แล้ว ต่อให้เราจะลดน้ำต่อให้ กระบวนการการศึกษาที่เละตุ้มเป๊ะจะผลักดันให้เราต้องไปเรียนพิเศษ สมองของลูกหลานเราไม่พัฒนาไปแค่ไหนแล้วนะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนไทย หรือ หลายๆคน หลายๆชาติ ดูถูกประเทศไทย ที่ดูถูกประเทศไทย เพราะเรามีผู้นำที่ไม่เข้าใจโลกเลยค่ะ ถ้าเรามีการศึกษาที่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กปฐมวัย พรรคเพื่อชาติจะมีแนวทาง มีแพ็กเกจที่พัฒนาทรัพยากรของเรา พัฒนาสมอง พัฒนาทางกายภาพ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ให้เขาเป็นเด็กที่เป็น เรียกได้ว่าผ้าขาวจริงๆ พร้อมที่จะรับกับ ความรู้ทักษะต่างๆ ที่เขาจะมีความจำเป็นในการดำรงชีวิต ทักษะที่เขาต้องมีต้องมีทั้งฟังพูดอ่านเขียน พ่อแม่พี่น้องหลายท่านในที่นี้ ใครพูดภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษาบ้างคะ พูดภาษาอะไรกันได้บ้างคะ ภาษาไทยเราได้หนึ่งล่ะ แต่พลอยจะรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจมาก ถ้าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนในที่นี้ ยกมือตอนที่พลอยบอกว่า พูดภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษา ทุกคนเลยค่ะ ทำไมพวกเราถึงไม่ได้ยกมือกันทุกคน เพราะกระบวนการศึกษา ด้านภาษาของประเทศไทย ไม่เคยถูกเริ่มต้นแบบวิธีที่ถูกเลย ถ้าเราไม่เริ่ม กระบวนการเรียนรู้ภาษาตั้งแต่เด็กปฐมวัย รอไว้ปหนึ่งค่อยให้เด็กเรามาท่อง A B C เจอฝรั่งวิ่งหนีหมดแล้วค่ะ นี่คือปัญหาที่ทำไมคนไทยถึงโดนดูถูกโดยคนต่างประเทศ พลอยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตอนที่พลอยมีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอก เจอต่างชาติถามว่า เฮ้ยทำไมคุณพูดภาษาอังกฤษได้อะ อยากจะถามกลับมากเลยค่ะทำไมฉันถึงพูดต้องพูดไม่ได้ด้วย เพราะคุณตีค่าคนไทยต่ำไปหรือเปล่า แต่ก็มาสะท้อนในใจค่ะว่า มีพี่น้องจำนวนมากเลย ที่ทำและพูดภาษาที่สองไม่ได้ ไม่โทษเลยค่ะ แต่มันเป็นเพราะเราเริ่มต้นไม่ถูกทาง ถ้าพรรคเพื่อชาติได้เข้ามาบริหารประเทศ กระบวนการนี้ ขอรับรองเลยว่าพ่อแม่พี่น้องและเยาวชนคนไทย ทุกคนจะต้องสื่อสารได้มากกว่าหนึ่งภาษา เพื่อให้เราสามารถที่จะก้าวสู่โลกใบนี้ ได้อย่างสง่าภาคภูมิว่าเราเป็นคนไทย ขอรับปากเลย นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการศึกษาระบบการศึกษาที่เรียกว่าการศึกษาทุกที่ทุกเวลา ซึ่งจะเป็นนโยบายที่เราจะชูอีกสิ่งหนึ่ง เพราะเราเห็นค่ะว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม หรือได้เรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน บุตรหลานของเราบางคนต้องออกจากการเรียนกลางคัน เพราะว่าจะต้องไปช่วยพ่อแม่ในการหารายได้ แต่โอกาสทางการศึกษาของเขาต้องไม่จบอยู่แค่นั้นค่ะ หรือ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคน ด้วยระบบการศึกษาที่ปิดกั้น ทำให้ไม่ได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียน หรือเรียนจบแล้วค่อยมารู้ว่าฉันไม่ได้ชอบสิ่งนี้ ถามว่าคุณจะไปต่อยังไง ถ้าคุณมีฐานะหน่อย อยู่ในชนชั้นกลางขึ้นไป สิ่งที่คุณทำได้คือคุณเรียนเสริมได้ คุณเรียนพิเศษได้ หาความรู้เพิ่มเติมได้ อยากเป็นเชฟอยู่กรุงเทพไปเรียนเลอกอดองเบลอได้ ถามหน่อยว่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัด พ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้มีโอกาส ครอบครัวที่ไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นเขาจะทำอย่างไร รัฐบาลสักรัฐบาลหนึ่งไหม มีกลไกมีเครื่องมือที่จะไปแก้ปัญหาเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องเหล่านั้น ที่ผ่านมาไม่มีเลย พรรคเพื่อชาติจะสร้างแพลตฟอร์มทางการศึกษา ให้ทุกคนได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะเรียน ให้ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อประกอบสัมมาอาชีพ ให้ได้เรียนเพื่อที่จะขยายโอกาสในการดำรงชีวิตของตัวเอง เพราะพรรคเพื่อชาติอยากให้คนไทยทุกคนสามารถที่จะเดินตามความฝันของตัวเองได้ วันนี้นะคะ พรรคเพื่อชาติตั้งใจที่จะมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องจริงๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักพรรคเพื่อชาติ แต่ลองเข้ามารู้จักกัน เพราะพรรคเพื่อชาติมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง ในทุกๆเรื่อง ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่พลอยรับผิดชอบ นโยบายเรามีมากกว่านี้นะคะ โดยพัฒนาจนถึงแก่นเลย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ พรรคเพื่อชาติจะไม่เป็นเหมือนรัฐบาลที่เป็นอยู่ตอนนี้ เอาแต่งบประมาณแต่ไม่เคยแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นเลย พอแล้วนะคะ หลายๆท่านที่รับชมอยู่ อย่าให้เขามาหลอกลวงเราด้วยนโยบายประชานิยมเพียงแค่ไม่กี่ประโยค เจ็บแล้วต้องจำค่ะพี่น้อง อย่าเอาคนที่เอาแต่พูดแต่ทำจริงไม่ได้เพราะว่าปัญหายังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนมันจะไปแก้ได้ยังไงคะพี่น้อง วันนี้พลอยขอเป็นตัวแทนนะคะแล้วก็เป็นคนแรกของพรรคเพื่อชาติที่พูดถึงเรื่องนโยบายนะคะด้านการศึกษาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอวิงวอนเลยว่าเชื่อเรา เชื่อมั่นในตัวพรรคเพื่อชาติและพรรคเพื่อชาติคัดสรรมาแล้วนะคะบุคคลทุกคนมีประสิทธิภาพมีคุณภาพและมากไปด้วยประสบการณ์รู้จริงไม่นั่งเทียนเขียนแน่นอนนะคะ เพราะเราตั้งใจจะทำให้ประเทศเราดีขึ้นชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ